อ่าอุ้ยห้องนี้ห้องนี้ทุกคนต้องชอบ คาถาว่าอะไรคาถาว่าอะไรเอ็กเอ็ก
เอาไปก่อน
พาโต นุ่ม
สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน อ่านะคะวันนี้นะคะเราจะมาเที่ยวกันที่ Ripley Believe it or not Pattaya นะคะก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆเราก็คือมามามาที่โรงแรมอาวานีพัทยานะใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปโรงแรมได้นะคะเพราะว่ามันเป็นตัวพลาซ่าที่ติดกับโรงแรมเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราคลิปเต็มอันนี้มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรทำกันบ้างโอเคไหม ไปกันเลย วันนี้เรามีที่เที่ยวเยอะแยะเลย
ไอ้มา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 นี่ผีอยู่ข้าง
ตัวอะไรอะ น่าน่ากลัวน่ากลัวกว่าผีก็ออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถามเด็กๆว่าคนไหนรู้จักคนไหนบ้างคนนี้ชื่อชื่ออะไร วิลสมิธอ่ะ ไมเคิลแจ็คสันเต้นลูกเป้าดิเต้นลูกเป้า เอ้ยลูกเป้า นี่เบคเบคแฮมกับวิกตอเรียนี่ คนนี้เคนธีรเดชนี่แอนทองผสมป่ะ
อืมน่าใช่นะพี่
ฮะ วินดีเซล ทริปเปิลเอ็กซ์นี่ ซาลาเปาก็มีครับ ลูบุสลีบุสลี อ่านี่เป็นเหมาเจ๋อตุงนะอ่าส่วนนี้ใครอ่ะ นี่ลีกุนยูหรือเปล่าอ่าสิงคโปร์ส่วนนี้มหาตมะคานธี อันนี้ใครเนสันเมเนล่านะอ๋อ
ใครอะทำไมหนูไม่รู้จักใคร
อันนี้
ไม่ใช่ปูติ
ปูตินน่ะรัสเซียป่ะอ่า อ่าเข้าไป
ไหน
โอ้ยมีมีมนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าอุ้ยห้องนี้ห้องนี้ทุกคนต้องชอบ คาถาว่าอะไรคาถาว่าอะไรเอ็กเอ็ก
เอาไปก่อน
พาโต นุ่ม
เฮ้ยตัวจริงเฮอร์ไมโอนี่ตัวเตี้ยแค่นี้เองเหรอฮะฮะใช่เหรอเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ ตอนเล่นไวโอลิน อันนี้เป็นทางลัดถ้าคนไม่ชอบไปแต่ถ้าอันนี้เรากล้าๆเราไปทางนี้โอเคไหมไปเข้าไปอุโมงค์สยองขวัญ ไปไปสิไปสิเดี๋ยวเกตไปไหนเกตไปทางนี้เกต
ฟ้าฟ้านำสีฟ้านำ ฟ้านำฟ้านำ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ฟ้านำ
หนีไปเลย
ฟ้านำ
แกะกายอะดำ
ไม่ฟ้านำ
เอา เขาหลอกเหรอ
ไม่ไม่ใช่
ฮะมาที่ ไปไปกับป๊าป๊าไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไป ไป เอาเรายังยังไม่มีอะไรเลย
ฟ้านำ
มาเร็วไปด้วยกัน
ฟ้านำ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อเกสตาวิเศษ
กรีดกรีดไปออกไปโอ้ย
ฮะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันไม่หุ่นขี้ผึ้งโอ้
นาซี
ตกใจหมด
เป็นอะไร
ไม่มีอะไร
คือในห้องนี้เขาจะมีแสงเลเซอร์พาดไปเต็มเลยภารกิจของกายคือต้องไปแตะกุญแจนี้นะแล้วก็ไปเอาแตะตรงเงินตรงนู้นนะแล้วก็
อะไร
unlock ตรงนู้นแล้วก็กลับมาตรงนี้โอเคไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ากายจะทำได้ไหม
ได้แล้ว
ไปเลย
กายไปถูกหรือเปล่าน่ะ
ลืมแตะซ้าย
มันลืมแต่ ลืมแต่ไปถึงนู่น
ลืมแตะซ้ายมือเลย
ถ้าโดนคือต้องออก
นี่ดูดิเกียร์กายหลบหลบมาแล้ว โอ้ยหลอดเลเซอร์ใหญ่เลยเนี่ย
โดน
เอาโดนเหรอ โดนเลเซอร์ไปแปดทีเวลาสามร้อยหนึ่งวินาที นะเกสหนูถ้าหนูจะทำให้ดีหนูต้องทำให้เร็วกว่าสามร้อยหนึ่งวินาทีเข้าใจป่ะอ่ะ รอดรอด
ต้องรอดขนาดนี้
เอาโดนโดนโอ้โหดูจูโอ้มีเลื้อยมีเลื้อย โดนอีก เราเล่นสองคนเลย เอาโดนอีก
นานนานนานติดแล้วโคเพลเข้าสองคน
แย่กันตอนแรกคิดว่าจะชนะกายนี่เดี๋ยวพ่ออินกับแม่แอนจะเข้าสองคนบ้าง อารมณ์เหมือนเรียนรอดอเลย
คือแบบว่าเจ็บเข่าเลยอะ เข่าแดงเลย
ติดท็อปเจ็ดเหรอ
จาก สองพัน คนจากทั้งหมดที่เคยเล่นมาในระดับมีเดียม
แล้วได้รางวัลบ้านพร้อมและที่ดิน
สติ๊กเกอร์ครับ
ได้สติกเกอร์
อันดับเจ็ดจาก สองพัน คนได้เลยนะ
สติ๊กเกอร์ครับ
น้ำตาจะไหล เย้
โอ้ยกายได้อันดับเจ็ดของหมวดเดียวจากทั้งหมดกี่พันคน สองพันกว่าคน
เฮ้ยพูดจริงดิ
สุดยอด
โรงพยาบาลผี โรงพยาบาลผี แก้กันเอง
เหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย
เอาประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปมาคนแรกไปเอามาคนแรกเลย มาเร็วเร็ว มาเกได้อยู่หลังสุดเหรอ ไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันอย่าเสียเวลา มามามาเกาะไว้มา อ๋อนี่แค่กายเฉยๆยังไม่ต้องกลัว จับคุณตาเฉย
กติกาว่า
ต่อไว้อยู่ด้วยกันนะ
ใจเย็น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 ลูกใจเย็น
เอาลุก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 
ใจเย็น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 
มามามาไปพร้อมๆกันแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเลยกระจอกมากลง เอาหนักๆกว่านี้หน่อย ยัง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  ยัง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 เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้
ใจเย็นใจเย็น
นี่มองมองมามา
ใจเย็นใจเย็นลูก ไปต่อครับต่อต่อ
น่าน่ากลัวมากเลย เขาผีนี่ นี่
แล้ว ทิ้งตากล้องเลยเหรอ เอ้ยตามมา ใจเย็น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  โอ้โหทิ้งตากล้องกันหมดเลยเหรอ ไหวไหมลูกไหวไหม
อะไร จบแล้วจบแล้ว
พยาบาลไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นั่นไง
ไอ้ติดอยู่นู่น
เร็ว
ไปทำไมดูว่าแอร์
มันจะมีคนขึ้นมาจากตรงกดป้ากด
เออปิดตาไว้ปิดตาไว้
นั่นไงว่า
เป็นไงบ้างโอ้แย่เลยฮะเป็นไรอ่ะ อัดก้อน อะไร
เล็บหลุดหายไปเลย กระแทกเยอะตื่นเต้นจัดดูหัวเหยดิยุ่งไปหมดเลย
เดี๋ยวเราไปดูปราสาทผีสิงนี่มันโหดของเมื่อกี้อีก
จริงเหรอ
เออนะอ่ะโอเคไหม คลิปหน้าเจอกันแน่นอน Ripley Believe it or not นะปราสาทผีสิงขั้นกว่าเมื่อกี้ก็น่ากลัวแล้วนะไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย